เรื่องก็เริ่มที่ดาวเคราะห์สีแดง ที่ซึ่งไร้อากาศและก็ขาดชีวิตที่ทุกคนต่างก็รู้จักในชื่อที่เรียกว่าดาวอังคาร แต่แท้จริงแล้วชื่อของดาวดวงนี้มันก็มีชื่อเรียกว่าบาซูม และมันก็ไม่ได้ขาดอาหารหรือร้างไร้สิ่งมีชีวิตอย่างที่ทุกคนนั้นเข้าใจ แต่ทว่าในตอนนี้บาซูมมันก็กำลังจะล่มสลายซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามันก็มีเผ่าที่ชื่อว่าโซดันกานครแห่งผู้ล่าอาณาจักรที่กำลังพยายามกลืนกินและพยายามสูบพลังชีวิตของดาวดวงนี้ให้มันแห้งเหือด แต่มันก็มีเพียงนครฮีเลียมเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับโซดันกาได้เพราะความขัดแย้งระหว่างสองชนเผ่าที่ต่อสู้และสร้างสงครามกันมาอย่างยาวนานมากกว่าหมื่นปี ในขณะที่ผู้นำของโซดันกาก็กำลังถูกพวกฮีเลียมต้อนจนจนมุม จู่ๆพวกเทิร์นพลังเทพพวกเขาก็วาร์ปเข้ามายืนอยู่ตรงหน้าของผู้นำโซดันกาที่ชื่อว่าแซปทานพร้อมกับมอบอุปกรณ์วิเศษให้กับเขาและพูดบอกกับผู้นำเถื่อนคนนี้ไป ว่าหากเจ้ายอมทำตามคำสั่งขององค์เทพี เจ้าก็จะได้ยึดครองดาวดวงนี้แต่เพียงผู้เดียว และภาพก็ตามที่โลกมนุษย์ชายที่ชื่อว่าจอห์นคาร์เตอร์อดีตนายทหารยศร้อยเอกผู้ซึ่งเบื่อหน่ายสงครามซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้และมันก็ดูเหมือนกับว่าพระเอกเขาก็พยายามส่งจดหมายให้กับหลานชายของเขา แต่พอเน็ตได้รับจดหมายของลุง และรู้ว่าลุงจอห์นผู้ร่ำรวยของเขานั้นเขาก็ได้เสียชีวิต ซึ่งนั่นมันทำให้ทางพ่อบ้านได้นำเขามายังคฤหาสน์สุดหรู ที่เต็มไปด้วยข้อมูลของการขุดหรือพยายามหาของมีค่าบางสิ่งที่ทางด้านพระเอกเขาก็พยายามตามหามันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านพระเอกเขาก็ได้เขียนพินัยกรรมเอาไว้ว่าของมีค่าทุกอย่างมันก็ถูกส่งต่อให้กับหลานชายของเขา อย่างทางด้านเอ็นกาไลส์เบโลซึ่งนั่นมันก็รวมถึงข้อความในสมุดเล่มหนึ่งที่ถูกเขียนบันทึกเอาไว้และพอทางด้านเน็ตได้เริ่มอ่านข้อความมันก็ทำให้เขาได้รู้ถึงอดีตของผู้ที่เป็นลุงอย่างพระเอกซึ่งเมื่ออดีตก่อนหน้านี้พระเอกในตอนที่เขานั้นยังเป็นนักสำรวจเขาก็มีความเชื่อว่าภายในถ้ำใดถ้ำหนึ่งมันก็น่าจะมีทองคำที่สามารถทำให้เขารวยเละแต่ทว่าจู่ๆพวกทหารม้ามันก็เข้ามาจับกุมตัวของเขาเพื่อลากมาพูดคุยกับทางด้านพันเอกพาวิล ซึ่งเนื่องจากพระเอกก็เป็นอดีตทหารม้าที่เก่งกาจเหนือใคร แต่พอทางด้านพระเอกพูดตอบปากทางด้านผู้พันพาวิล ว่าตอนนี้ผมก็เป็นได้แค่อดีตทหารและทันทีที่ผมรวยและสามารถแหกจากคุกนี้ออกไปได้แล้วก็ทันทีที่ผมมีอำนาจผมก็จะจัดการและเล่นงานคุณเป็นคนแรกแต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะปากดีแต่ยังไงตอนนี้เขาก็ยังไม่รวยและก็ยังติดอยู่ที่ด้านในคุก จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถแหกคุกและรีบขี่ม้าหนีออกไป แต่พอทางด้านพวกทหารม้าพร้อมกับผู้พันพาวิลเห็นว่าพระเอกหลบหนีพวกเขาต่างก็ขี่ม้าตามไล่ล่าพระเอกมาแบบติดๆจนกระทั่งพวกเขานั้นก็มาปะหน้ากับพวกนักรบอินเดียแดงและที่แย่ยิ่งไปมากกว่านั้นเมื่อลูกน้องคนหนึ่งของผู้พันพาวิลเขาก็ดันเปิดศึกใช้ปืนยิงคนพวกนี้ก่อนและในเมื่อสองฝ่ายต่างก็ยิงปะทะกัน และพอพระเอกเห็นว่าทางด้านผู้พันพาวิลเขาก็ถูกยิง จึงทำให้ตัวของเขานั้นก็ต้องตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยผู้พันพาวิลและรีบพาเขาหนีออกจากเขตพื้นที่สงครามนี้ซะ และหลังที่พวกเขาเดินทางเข้ามาที่ด้านในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่มันก็มีสัญลักษณ์แปลกๆคล้ายกับรูปแมงมุมและในขณะที่พระเอกกำลังเดินสำรวจพื้นที่รอบๆถ้ำแห่งนี้อยู่นั้น เขาก็ไปเจอกับทองคำจำนวนมากที่มันก็ถูกฝังเอาไว้อยู่ภายในผนัง แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองพอเทิร์นคนหนึ่งวาร์ปเข้ามาในถ้ำแห่งนี้และพอเขาคิดที่จะโจมตีพระเอกพระเอกตัดสินใจที่เหนี่ยวไกปืนยิงปิดจ็อบชายปริศนาคนนี้ และในขณะที่เขาก็กำลังจะพูดรหัสอะไรบางอย่างเพื่อทำการวาร์ปกลับไปที่บาซูมและพอทางด้านพระเอกเห็นสิ่งที่อยู่ในมือของชายคนนี้ที่มันก็เรืองแสงเขาก็เลยรีบเข้าไปหยิบมันพร้อมกับพูดตามเทิร์นคนนี้ไปว่าบาซูม และพอพระเอกรู้สึกตัวอีกทีร่างของเขานั้นมันก็ได้วาร์ปโผล่มายังสถานที่แห่งหนึ่งและพอเขาจะลุกเดินพระเอกเขาก็พบว่าการเดินในดาวดวงนี้นั้นมันก็ยากลำบากกว่าที่โลกมนุษย์มากซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าแรงโน้มถ่วงที่โลกกับดาวอังคารมันก็แตกต่างกัน แต่เพียงเวลาไม่นานพระเอกเขาก็สามารถเรียนรู้การก้าวกระโดดไกลแต่ทว่าพอพระเอกเขาเห็นพวกลูกเอเลี่ยนเขาก็ต้องตกใจว่านี่ตูอยู่ที่ไหนกันแน่วันนี้ซึ่งลูกเอเลี่ยนที่พระเอกเห็นนั้นมันก็เป็นพวกของเผ่าทาร์กและทันทีที่ราชาของเผ่าทาร์กอย่างทาร์กทาคลาสเห็นชายที่มีทักษะการกระโดดสูงลอยอยู่กลางอากาศเขาก็เลยสั่งให้พวกทหารของเขาทำการหยุดยิง ก่อนที่พระเอกจะเดินออกมาพร้อมกับพูดแนะนำตัวกับทาร์กทาคลาสว่าเขาก็มาจากเวอร์จิเนียและพอพวกเขาทั้งคู่พูดคุยกันไม่รู้เรื่องเนื่องจากแต่ละฝ่ายก็คุยคนละภาษาทางด้านพระเอกเขาก็เลยคิดที่จะกระโดดหนีจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกพวกทหารยิงและจับตัวกลับไปที่เผ่าทาร์ก และภาพก็ตัดมาที่พวกของฮีเลียมซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้กองทัพของฮีเลียมนั้นก็จะไม่สามารถต่อสู้กับพลังของฟากฟ้าที่ทางด้านแซฟทานนั้นได้มาจากพวกเทิร์น จึงทำให้ทางด้านเจ้าหญิงเดจาทอลิสของเผ่าฮีเลียมเธอก็ต้องตัดสินใจที่นำเสนออาวุธต้นแบบที่เธอนั้นก็เป็นคนประดิษฐ์คิดค้นมันขึ้นมาซึ่งเธอก็เรียกพลังนี้ว่าพลังแห่งนภารัศมี แต่ทางด้านเจ้าหญิงเธอก็ยังไม่ทันได้ใช้อาวุธชิ้นนี้ไอ้พวกเทิร์นที่ปลอมตัวเข้ามา มันกลับใช้พลังของมันทำลายอาวุธชิ้นนี้ทิ้งซะแหมหมดกัน พอเห็นแบบนี้มันจะทำให้ผู้ที่เป็นพ่ออย่างกษัตริย์ของฮีเลียมเขาก็เลยพูดบอกกับเจ้าหญิงลูกสาวของเขาไปว่าทางเดียวที่เจ้าจะสามารถปกป้องฮีเลียมและหยุดสงครามในครั้งนี้ได้นั้นนั่นก็คือลูกก็ต้องแต่งงานกับแซปทานผู้นำของโซเดนกาตามข้อเสนอของเขา แต่ถึงแม้ว่าเจ้าหญิงเธอจะไม่เต็มใจแต่ยังไงงานมงคลสมรสนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นซึ่งหลังที่พระเอกถูกจับตัวมาที่เผ่าของพวกเอเลี่ยนตัวเขียวจึงทำให้ตัวของเขารวมถึงพวกทารกตัวเขียวต่างก็ถูกจับมาล้างเนื้อล้างตัวพร้อมกับปะแป้งก่อนที่ทางด้านทาร์กที่ชื่อว่าโซล่าเธอจะให้พระเอกนั้นดื่มน้ำอะไรบางอย่าง ซึ่งน้ำที่พระเอกดื่มไปมันก็คล้ายๆกับวุ้นแปลภาษาของโดราเอมอนที่จะทำให้พระเอกนั้นฟังภาษาท้องถิ่นในดาวอังคารแห่งนี้ได้รู้เรื่องและหลังที่พระเอกใช้พลังของเขาคิดที่หนีออกไปเขาก็ได้เจอเจ้าหมาต่างดาวตัวหนึ่งที่เร็วแรงทะลุนรกเพราะไม่ว่าพระเอกจะกระโดดหนีไปทางไหนเจ้าหมาต่างดาวตัวนี้ที่ชื่อว่าอูล่ามันก็จะวิ่งตามพระเอกไปทุกที่และพอเจ้าอูล่ามันก่อความวุ่นวายไปทั่วงานปาร์ตี้ จึงทำให้พวกทาร์กที่ไม่พอใจก็เลยอัดเจ้าหมาตัวนี้จนเละคาทีมซึ่งพอพระเอกเห็นแบบนั้นเขาจึงคิดที่ลงมาช่วยก่อนที่ทำการสาวหมัดชกหน้าทหารทาร์กตัวหนึ่งจนตายภายในหมัดเดียวและเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มันก็เลยทำให้โซล่าเธอก็เลยถูกสั่งทำโทษในเช้าวันรุ่งขึ้น และในขณะเดียวกันนั่นเองพอพวกทาร์กเห็นฝูงบินของพวกโซเดนกาที่กำลังเคลื่อนพลมาทางนี้และที่เจ้าเห็นนั้นก็คือพวกเขาก็กำลังซัดกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง และเผ่าของทาร์กของพวกเรานั้นมันก็ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดและพอพระเอกเห็นว่ามันก็กำลังมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอก็กำลังจะร่วงตกมาจากยานเขาตัดสินใจรีบกระโดดพุ่งตัวไป และคว้าตัวเจ้าหญิงเอาไว้ก่อนที่ทำการโชว์ทักษะการต่อสู้ของเขาให้กับทางด้านเดจาดูและเท่านั้นยังไม่พอพระเอกก็ยังบุกขึ้นไปบนยานรบของโซดันกาก่อนที่ใช้ปืนรบยิงถล่มยานอีกลำจนแหลกเละแล้วพอทางด้านแซปทานโดนพระเอกลูบคมแบบนี้เขาก็เลยอัดทางด้านพระเอกจนน่วมแต่ในจังหวะที่พระเอกกำลังเสียท่าไอ้พวกตัวเขียวที่อยู่ด้านล่างเขาก็ได้ช่วยชีวิตของพระเอกเอาไว้โดยการกระหน่ำยิงปืนตรงไปที่ยานของแซปทานจนทำให้กองทัพของโซดันก้านั้นก็ยอมถอยทัพหนีกลับไปและหลังจบเหตุการณ์นี้ราชาของเผ่าทาร์กก็ได้ทำการแต่งตั้งให้พระเอกเป็นนักรบของเขาและให้ชื่อใหม่กับพระเอกว่าจอห์นเวอร์จิเนียและในค่ำคืนวันนี้หลังที่พระเอกกับเจ้าหญิงได้พูดคุยกันในที่สุดเขาก็ได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วตอนนี้เขาก็ได้ยืนอยู่บนดาวอังคารและเธอก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าดาวโลกที่เจ้าอาศัยอยู่นั้นพวกเราก็เรียกมันว่าจาซูม และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็เลยพูดเล่าบอกกับเธอไป ว่าเหรียญที่อยู่กับเอเลี่ยนตัวเขียวนั้น มันก็พาข้ามายังดวงดาวของเจ้าและหลังที่เจ้าหญิงตัดสินใจที่จะพาพระเอกเข้ามาที่ด้านในวิหารลับของพวกทาร์ก ก่อนที่เธอจะพูดบอกกับพระเอกไปว่าท่านก็อาจจะเป็นตัวแทนขององค์เทพี ซึ่งพวกเทิร์นพวกเขาก็เป็นเทพที่คอยรับใช้องค์เทพีอีกทีหนึ่งและเนื่องจากพระเอกเขาก็อยากวาร์ปเดินทางกลับไปยังโลกเขาก็เลยรีบกระโดดพาเจ้าหญิงขึ้นไปอ่านข้อความโบราณก่อนที่เธอนั้นก็จะคิดอุบายเพื่อหวังหลอกให้พระเอกนั้นช่วยเธอลบในศึกครั้งนี้เพื่อแลกกับการที่เธอจะพาพระเอกกลับไปยังดาวที่เขาจากมาแต่พอพวกทาร์กรู้ว่าทางด้านโซล่าก็ปล่อยให้เจ้าหญิงกับพระเอกเข้ามาในเขตพื้นที่หวงห้าม จึงทำให้โทษของโซล่าในครั้งนี้นั่นก็คือโทษประหาร ซึ่งรู้แบบนี้จึงทำให้ท้าทาคลาสเขาก็เลยไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจที่ส่งตัวลูกสาวของเขาอย่างโซล่าให้หนีกลับไปกับทางด้านพระเอกก่อนที่จะรับโทษประหาร และภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาซึ่งระหว่างการเดินทางทางด้านโซล่าเธอก็จับไตของเจ้าหญิงได้ว่านางก็กำลังจะพาพวกเรานั้นไปที่ฮีเลียมจึงทำให้เจ้าหญิงถึงตัดสินใจที่เล่าความจริงทั้งหมดให้กับพระเอกฟังว่าข้าก็กำลังหลบหนีออกไปจากงานแต่งที่ข้านั้นก็ไม่ได้สมยอมเพื่อแลกกับการสงบศึกกับพวกโซดันกาและข้านี่แหละก็คือเจ้าหญิงแห่งฮีเลียมเจ้าหญิงของดวงดาวแห่งนี้ และเหตุผลที่ข้าทำแบบนี้ข้าก็ต้องการให้เจ้าช่วยและหลังที่เจ้าหญิงพาทุกคนเดินทางไปที่แม่น้ำยมโลกและทันทีที่หัวหน้าของพวกเทิร์นอย่างมาชัยทานรู้ข่าวก็รีบหาวิธีเพื่อคิดที่หยุดพระเอกแต่พอพระเอกกับเจ้าหญิงเดินเข้ามาที่ด้านในพวกเขาก็พบว่าสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นสถานีของพวกเทิร์นที่พวกเทิร์นแต่ละคนนั้นก็จะใช้เหรียญที่ห้อยคอเอาไว้ใช้มันในการเดินทางระหว่างโลกกับดาวอังคารหรือดาวอื่นๆและพอพระเอกรู้ว่าร่างที่อยู่ในดาวอังคารของเขานั้นมันก็คือร่างคัดลอกที่ถูกก๊อปปี้ส่งย้ายมายังดาวดวงนี้ซึ่งพอเห็นแบบนี้ทางด้านเจ้าหญิงเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าถ้าเจ้าต้องการกลับไปยังดาวโลกแล้วก็เจ้าก็ต้องพาข้าเดินทางไปยังหอวิทยาศาสตร์ในฮีเลียมเพื่อไปทำการหาคู่มือเพราะข้าก็ไม่อยากอ่านมั่วหรือเดาสุ่มทำให้เจ้ากลับไปผิดที่ผิดช่วงเวลาและเท่านั้นยังไม่พอตอนนี้ทางด้านมาไทชาน มันก็ปลอมตัวพร้อมกับพาพวกท้าอีกเผ่าหนึ่งบุกเข้ามาหวังให้จัดการปิดจ็อบพวกพระเอกจึงทำให้พระเอกเขาก็รีบสั่งให้โซล่านั้นรีบพาเจ้าหญิงหนีไป ส่วนเขาก็จะหมาอูล่าหมาต่างดาวตัวนี้ก็จะขอสู้กับพวกทาร์กพวกนี้เอง ซึ่งถึงแม้ว่าพระเอกเขาใช้พลังทั้งหมดที่เขามีจัดการโจมตีกับพวกทหารทาร์กพวกนี้แบบเต็มกำลัง ส่วนเจ้าหมาอูล่านั้นมันก็ใช่ย่อยซะที่ไหนมันทำการกัดพร้อมกับฟาดฟันพวกทหารทาร์กพวกนี้เพื่อทำการช่วยพระเอกได้เป็นอย่างดีแต่เนื่องจากพวกมันก็มีจำนวนเยอะมากเกินไป และในจังหวะที่พระเอกก็กำลังเสียท่าถูกพวกมันจัดการ ทางด้านกองบินของฮีเลียมที่มาพร้อมกับแซปทานพวกเขาก็ทำการยิงถล่มใส่ทหารพวกนี้และพอราชารู้ว่าพระเอกเขาก็มาจากจาซูมจึงทำให้ทางด้านแซปทานเขาก็เดินตรงเข้ามาพร้อมกับคุกเข่าเพื่อทำการขอโทษสำหรับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นและยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านเจ้าหญิงไป ว่าข้าจะทำการช่วยชีวิตของชายคนนี้แต่เจ้าก็ต้องเดินทางกลับไปกับข้าและทำการเข้าพิธีมงคลสมรสกับข้าซะ และพอพระเอกเขาฟื้นตื่นขึ้นมาเขาก็ถูกผู้ทหารของพวกฮีเลียมลากตัวให้ไปพบกับเจ้าหญิงตามคำสั่งของเธอแต่ถึงแม้ว่าคืนนี้เธอก็ยอมแต่งงานกับชายที่เธอไม่ได้รักแต่เจ้าหญิงเธอก็พูดบอกกับพระเอกไปว่าตอนนี้เธอก็สามารถถอดรหัสคำสั่งเพื่อให้นายเดินทางกลับไปยังโลกได้แล้วซึ่งมันก็เป็นคำสั่งเสียงและทันทีที่พระเอกก็กำลังพูดคำสุดท้ายตามคำพูดบอกกับเจ้าหญิงนั่นก็คือจาซูมแต่ทว่าทางด้านแซปทาง เขาก็บุกเข้ามาที่ด้านในห้องนอนเธอซะก่อน ซึ่งแท้จริงแล้วพระเอกเขาก็ยังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ด้านบน และหลังที่พระเอกก็ถูกมาไทชานจับตัวได้เขาก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าข้าก็มีหน้าที่ควบคุมการเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆเพื่อรักษาสมดุลของจักรวาลแห่งนี้ และข้าก็คงปล่อยให้เจ้าใช้เจ้าสิ่งนี้เดินทางได้ตามใจชอบไม่ได้หรอกนะแต่ในที่สุดแล้วเจ้าหมาเอเลี่ยนมันก็รีบตามเข้ามาช่วยพระเอกก่อนที่เขาจะทำการกระชากเหรียญจากคอของมาไทชานและใช้ยานบินกับพวกโซดันก้ารีบหลบหนีออกไปแต่พอพระเอกเขาคิดที่พาโซล่ากับเจ้าอูล่ากลับไปที่เผ่าทาร์คเพื่อกลับไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าเผ่าแต่ทว่าเผ่าทาร์คในตอนนี้นั้นทางด้านทาร์ทาคลาสเขาก็ถูกยึดอำนาจไปเรียบร้อยแล้วจึงทำให้หัวหน้าเผ่าคนใหม่ที่ชื่อว่าเทลก็เลยสั่งให้จับกุมตัวพระเอกกับทาคลาสมาที่บริเวณลานประลองเพื่อให้ประกอบทั้งคู่นั้นทำการต่อสู้กับเจ้าวานอนขาวในตำนานซึ่งก็แน่นอนล่ะพระเอกเขาก็สามารถเอาชนะเจ้าวานอนขาวทั้งสองตัวก่อนที่เขานั้นก็จะพูดขอท้าประลองกับหัวหน้าเผ่าคนใหม่ จนท้ายที่สุดแล้วเขาก็สามารถเอาชนะเทลไปได้ด้วยเพียงดาบเดียวแต่ทว่าพระเอกเขาก็ไม่ได้อยากได้อำนาจเขาก็เลยตัดสินใจที่ทำการยกผู้นำเผ่าทาร์กให้กับทางด้านทาร์กทาคลาสกลับไปเหมือนเดิม จึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขาก็ได้รับการหนุนหลังจากพวกเอเลี่ยนตัวเขียวพวกนี้อย่างเต็มที่แต่พอพวกเขายกกองทัพเพื่อหวังจะมาเปิดศึกกับพวกโซดันกาแต่ทว่ากองทัพของโซดันกาทั้งหมดนั้นมันก็ได้ยกทัพเพื่อหวังจะไปโจมตีฮีเลียมซึ่งพอรู้แบบนี้พระเอกตัดสินใจที่บินไปช่วยเจ้าหญิงตามลำพังและพอพวกฮีเลียมรู้ว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนของพวกโซดันกาจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองเผ่าต่างก็ลุกขึ้นมาทำการบู๊ต่อสู้กันแต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะมีพลังเหนือมนุษย์แต่ยังไงเขาก็ไม่สามารถสู้กับอาวุธของพวกเทิร์น ที่อยู่ในมือของแซปทานได้แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านกองทัพของทาร์คก็ทำการฝ่าฝืนประเพณีของตัวเองโดยการบินเข้ามาช่วยพวกฮีเลียมเพื่อทำการบู๊ต่อสู้กับพวกโซดันกาจึงทำให้ช่วงเวลานี้ในที่สุดพระเอกจะสามารถทำการตัดแขนของทางด้านแซปทาน แต่ในจังหวะที่เขาจะพยายามเค้นถามกับทางด้านแซปทาน จู่ๆพวกเทิร์นมันก็ดันชิงทำการฆ่าปิดปากของแซปทานจนตายไปในที่สุด ก่อนที่ทางด้านมาไทชานนั้นจะทำการวาร์ปหนี หายไปอย่างรวดเร็วและหลังที่สงครามนั้นสิ้นสุดลง ทางด้านพระเอกเขาก็ใจกล้าที่ทำการคิดขอเจ้าหญิงเดจานั้นแต่งงาน ต่อหน้าสักขีพยานทั้งสองเผ่า และหลังที่เขาได้เข้าเรือนหอกับเจ้าหญิงแล้วจึงทำให้พระเอกในตอนนี้เขาก็ตัดสินใจที่โยนเหรียญวิเศษทิ้งและคิดที่ใช้ชีวิตที่เหลือเป็นเจ้าชายของดาวอังคารดวงนี้ไม่กลับไปที่โลกอีกต่อไป แต่ทว่าในที่สุด เมื่อทางด้านมาไทชานมันก็ปลอมตัวบุกเข้ามาพร้อมกับส่งพระเอกให้เดินทางกลับมายังโลกและทันทีที่พระเอกรู้สึกตัวถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะพยายามพูดรหัสเพื่อคิดที่กลับไปที่บาซูมยังไงแต่เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาก็ได้ทำการโยนเหรียญนั้นทิ้งไปแล้ว และหลังที่พระเอกเขาตั้งสติได้มันจะทำให้เขาตัดสินใจที่ออกตามหาสถานีของเทิร์นจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อเดินทางออกตามหาเหรียญและในที่สุดพระเอกเขาก็สามารถคิดอุบายที่ทำการหลอกล่อเทิร์นพร้อมกับจ้างให้ชายคนหนึ่งทำเป็นดีใจเหมือนกับเจอในสิ่งที่พระเอกนั้นก็กำลังตามหาแล้วและแผนการของพระเอกมันก็ได้ผล ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้วางแผนเอาไว้ ที่ทำให้ตัวเขานั้นก็ตายอย่างกระทันหัน และสุดสายที่เก็บศพมันก็สามารถเปิดได้จากภายในเท่านั้นซึ่งทุกอย่างมันก็ล้วนเป็นแผนการของเขาทั้งสิ้น และทันทีที่เน็ตหลานชายของเขาอ่านข้อความในสมุดบันทึกเล่มนี้จบเขาก็รีบวิ่งมาก่อนที่ใช้รหัสที่เป็นชื่อของตัวเองกดไปที่ตัวอักษรที่ประตูซึ่งมันก็เป็นจริงที่พระเอกคิดเอาไว้เพราะเขาก็รู้ดีว่าพวกเทิร์นที่กำลังแฝงตัวและปลอมตัวอยู่นั้นพวกมันก็คิดที่ทำลายร่างของเขาทิ้งซะ พอเห็นแบบนี้พระเอกเขาเลยตัดสินใจลอบยิงเทิร์นตัวนี้จากทางด้านหลัง ก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะได้สิ่งที่เขานั้นต้องการนั่นก็คือเหรียญที่ทำให้เขานั้นก็จะได้สามารถวาร์ปกลับไปหาเจ้าหญิงสาวที่เขารักในดวงดาวที่ห่างไกลได้อีกครั้งหนึ่ง และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องUNEEDด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ